สองบาทสามบาทขึ้นมาทีละบาทร้อยละหกร้อยไม้ละหกบาทหกบาทเนี่ย ซื้อเท่าไหร่ก็ได้คนมีเงินน้อยเงินมากจะได้กินได้ ตรงเนี้ยสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่แม่ แม่ขายมาก่อนถ้าอยู่ตอนนี้ก็ร้อยกว่า หาบนี่ก็สี่ห้าสิบหกสิบปีแล้วชื่อเปียก ฝรั่งมากินแล้วเขาชวนเขาชวนจะให้ไปขายเมืองนอกเราบอก ไม่ไป ญี่ปุ่นฝรั่งก็มาชวนเรื่อยแหละ
อ้าวมามา
เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้านี่ วันที่ยี่สิบห้านี่เขาก็สั่งไปเลี้ยงพระห้าร้อยไม้ บางคนเขาชอบ ก็ไม่ไหม้ก็บางทีลงลงโรงแรมมาก็บางทีก็ไก่สองร้อยเนื้อร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
กินไปเสียวหลังไปร้านนี้แต่ว่าเนื้อสะเต๊ะอร่อยมากครับบอกเลยครับ ถ้ามาวัดแม่นางปลื้มต้องไม่พลาดร้านนี้นะครับ
ตอนนี้ ไม่ไม่เกินไม่เกินสี่โมงแล้วแต่ว่าจะทำเสร็จไวเสร็จช้าถ้าหมดไวก็ สองทุ่มกว่าหลังวัดแม่นางปลื้ม